ไปกันมินนี่ ว้าว ที่นี่น่ารักจังเลย วันนี้นะไปกัน มาเร็ว มาเร็วมินนี่ โอเคเจน นี่ นี่เธอจะเอาชุดสีอะไรหรอ อ๋อฉันจะเอาชุดสีชมพูนะ และเธอล่ะ อ๋อฉันจะเอาชุดสีฟ้านะ โอเคไปหากัน เดี๋ยวฉันหาก่อนนะ จับให้ฉันหน่อยสิ ขอใส่ชุดนี้ ชุดนี้ ชุดนี้สวยมากเลย แกรีบเอาเร็วชุดสีฟ้า เอาชุดนี้ด้วยนะ แต่อันสีชมพูล่ะอย่าเอาของฉันล่ะ โอเค นี่สีฟ้า ขอบคุณ สีชมพูน่ะไม่ซื้อเยอะนะวันเนี้ย นั่นแหละไม่อยากซื้อเยอะ อยากชุดสีฟ้า อย่าซื้อสีของฉันสิ รู้แล้ว อ่ะสีชมพู อ่ะอันนี้ก็หมวกสีชมพู ขอบคุณถุงเท้านะ สีฟ้านี่ของเธอ ขอบคุณมากเลย อ๋อคุณคะหลีกทางให้หน่อยได้ไหมคะ อ๋อ ค่ะเดี๋ยวฉันหลีกให้ค่ะ ไปกันแก้เลิกเร็ว อืม เอาชุดสีฟ้า แกชอบสีฟ้าเลย เพราะฉันชอบสีฟ้าไง คนที่อยู่ตรงนี้ นี่ สวยป่ะ สวยมาก สวยเป๊ะปังอลังการเวอร์ เราพูดไป เนี่ย กระโปรงก็สวยนะ หน้าชุดนี้สวยมากเลยเอาชุดไปกันจ่ายเงิน นี่ค่ะ ข้างหน้า เดี๋ยวข้างหน้าเชิญใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ ออกไปข้างนอกกัน ว้าว น่ารักมากเลย ไปกัน นี่ละนี่ มาแล้ว ว้าว มีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลย ดีใจดีใจ ไปกัน นี่ชุดเธอล่ะ เดี๋ยวฉันกลับมา อืมยังคงตามหา คนที่อยู่ตรงนี้ ที่ฉันไม่ใช่นะ ฉันไม่รู้ หาชุดฉันไม่เจอมันหายไปไหนไม่รู้ ไม่เป็นไรนี่เราหา ไป ช้อปปิ้งต่อเดี๋ยวไปซื้อเครื่องแต่งหน้ากัน โอเคงั้นก็ได้ ไปกัน เร็วสิ ไป อันนี้กล่องของใครเหรอ ไม่คุ้นเลย น่าจะกล่องของคนอย่าง เดี๋ยวขอเก็บก่อนแล้วกัน สีฟ้าของฉันสิ โอเคก็ได้ เอาตัวนี้ก็สวยนะ ฉันเอาตัวนี้ก็แล้วกัน ตัวนี้นะ ไปเลย สีชมพูฉันขอล่ะ มาเร็ว ว้าว เจ้านี่สวยมากเลย ฉันขอนะ โอเค ถ้าเธอขอสิ ไปกัน ว้าว สวยมากเลย ไปกัน กลับบ้านกัน โอเค ฉันดีใจมากเลย กัน ว้าว ถึงแล้ว เดี๋ยวขอเก็บของก่อนละกัน อืม เอาเป็นว่าเอากระเป๋า เอาอันนี้ไว้ตรงนี้ เอาเสื้อไว้ตรงนี้ เอากระโปรงไว้ตรงนี้นะ ก็เอาหมวกไว้ตรงนี้นะ ก็แต่งตัวก่อนนะทุกคน น่ารักไม่ไหวอ่ะ น่ารักชิบปุ้มเลย ไม่เจอผมโกรธคิดถึงเลยถูกใจแค่เธอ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 เดียวรู้เปล่าอ่ะ น่ารักชิบปุ้งเลย ไม่เจอผมโกรธคิดถึงเลยถูกใจแค่เธอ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 เดียวรู้เปล่า น่ารักชิบปุ้งเลย ไม่เจอผมโกรธคิดถึงเลยถูกใจแค่เธอแค่เธอ วันนี้ ร้องเพลงสนุกมากเลย ขอเก็บของก่อนละกัน อันนี้ไม่มีอะไรทำเลย อืม อืม วันนี้แต่งตัวเสร็จแล้ว แล้วขอเก็บกระเป๋าก่อนละกัน อืม เสื้อตัวนี้ไว้นี้ กระโปรง เสื้อ กระโปรง ก็คือเสื้อนะ เสร็จแล้วเก็บ อืม ตรงนี้ก็ไม่ได้ไปทำอะไร อืม ไม่มีอะไรทำเลยคุณ มันนั่งเหงาแย่เลย ถ้าคนอยากให้เราทำ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย